ระวัง
เฮ้ย รอดแล้ว
เกลียดแล้ว มึงไม่น่าเล่นงี้เลย รถพังหมดเอ้ยดักหน้าดักหน้าอ๋อดักหน้ารถเดี๋ยวแม่งได้เทกระจาด
เฮ้ย
เออทำไมรถมันวิ่งไปเสมอกันแล้ว ระวัง
โอเคชาลี
แม่งว้าวว้าวว้าว ล่วงไปหนึ่งคัน เออทำไมมุมกล้องแปลกๆ
ดู กูรอดได้ไง
โอ้ ลอยเลยมึง ไอ้เหี้ยนั่นบิน บินสูง เหยียบซะแหลก ไอ้เหี้ยไปทำอะไร ไอ้เหี้ยนั่นตายเลยอ่ะ ลงไปแล้วอีกหนึ่ง
เฮ้ยก่อนตายก่อนตายก่อนตาย
ระวัง นั่นเหี้ยอะไรเนี่ย ยกหน้า ดูไม่เท่ากันเลยรถบรรทุกกู
อ้าวถอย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 
เอารถไม่เท่ากันแล้ว รถไม่เท่ากัน
มึงถอยไปมึงถอยไปมึงถอยไป
เฮ้ยเอียงรถมันเอียง ตายไปหนึ่งตายไปสอง ตายไปสาม
อ้าว
เฮ้ยรถหยุดอ๋อไม่หยุด เอาแล้วมึงรอดได้ไงวะตะกี้เห็นไอ้ม่วงมันอยู่บน โอ้เปลี่ยนด่านเลย
เดี๋ยวอย่างเงี้ย
เฮ้ย มันจะหลุดได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
หนักอันนี้หนักกว่ารถบรรทุกไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
หนักอันนี้ฮะหายกกำลังสามครับแบบนี้ โอ้
เดี๋ยวนะ แล้วไอเนี่ย
ถังลอย
ไอเวโอ้ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แม่งเกือกเลยสัตว์
มึงจะไปให้กูนะ
โอ้ ตัวกูได้ยืดเลย
อ้าวอย่าอยู่กันทำไม โอ้ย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 
แม่งแหลกลานเลยโอ้โหไอเนี่
โอ้ย
ยละหนัก
ของโปรดจ้า
อย่าไอสัตว์เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
จำได้มันอันไหนวะ
ไอ้เหี้ยได้ล่วงมาแล้วแม่ โอ้ ใครได้ไปเคลียร์เขียวที่มันจะล่วงอยู่นะ
ดูไอ้หมวก
ไอ้ม่วงนี่ปลอดภัยแล้วล่ะโอ้โหนี่หนักอันนี้หนัก้
โอ อันนี้เหรอ
รู้ว่าต้องทำยังไง
คำเตือนไม่เตือนแล้ว โอ้โห สีส้ม
เฮ้ยเหี้ยนี่ไปไหนแล้ว บิน โอ้โห ไปเร็วมาก
ไม่ต้องปานี้
ตัวกู โอ้ยสัตว์กันเละอ๋อดูล่วงไป
ปา
เฮ้ยมันจับโยนโอ้แม่งดู
โอ้ โห
มันจับโยนอย่างเดียวเลย
เติบกันตามตามตามกันตาม
โอ้ดูอีเหลือง เอาปล่อยปล่อยปล่อย หมดดูแม่งจับโยน
โอ้ย โอ้ย
ไงดีจ้ายังไง
ชมพูเว้ เอา
จะล่วงแล้วจะแหวก มึงไม่ปล่อยไว้หรอก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนยำเลยชนะ
โอ้ย โดนยับดี
โอ้สงสาร
โอ้ย กูโดนไงกูโดนคนแรกวะ
น่าสงสาร ตอนเดี๋ยว ไม่ลงสักโอ
โอ้
้
เดี๋ยวใครทำวะ
มึงกระเด็นเลย ไม่รู้อ่ะแต่มึงกระเด็นอ่ะ
มึง กูเห็นว่ามึงทำแป๊บๆนะ
มึงก็ฉุดกระชากกันอยู่น่ะ
สีม่วง สีม่วงมัน
มึงจะให้ลงก็ไม่ลงวะ มึงก็ดึงขึ้นดึงลงกันน่ะ
อ้าวฟื้นแล้ว
เนี่ยพี่ยักษ์มาแล้ว
แล้วก็สลบต่อ
<laughs> ดูท่ามันไอ้เหี้ย ตายด้วยแบบ
โอ้
เท่เท่มากอะ ท่าตาย
แล้วมันสลบได้ไงวะงงตรงนี้เนี่ย
แล้วมันจูก็เป็นเองอะ
อ่ะฟื้นละฟื้นละเว็บเติบ
มาแล้วใส่เลยมาแล้วก็ใส่เลยโอ้
เติบเติบเติบโอ้ เอาไปล่วง
มึงไม่ลงเหรอ ไม่ลงใช่ไหมกูจับมึงลงเอง
เฮ้ยเฮ้ย
เอามาก่อนนี่เนี่ยต่อยให้ตายกัน
อ๋อกูต้องใส่เห็นแล้วทำเป็นหลับ
ว้าวพี่ยักษ์กู
โอ้ย โอ้โห
พี่ยักษ์กู ทำไมมันกระเด็นบ่อยกันจังวะ
โอ้โหพี่เขียวเราเป็นแรงเยอะ
ใช่ แม่งกระเด็นไปหลายตัวแล้ว
เอาไม่หา เรื่องไอ้ตัวเหลืองอะโอ้
โอ้สุด
โห
ยก มาดูมวยกันนะครับผมไม่ต้องเล่นกันแล้วนั่งดูแม่งฮากว่าเยอะ ดีเลย ชอบ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้เขียวมันตบโต้เมื่อกี้
ว่ะ
เฮ้ย
ว้าว
เติบเติบเติบ
เอาเชียร์ท่านสลบเลยตีกันเอง ตีโดนพวกกันเอง โอ้โหนั่นเป็นไรกันนะกระเด็นอีกแล้ว
โอ้ อันนั้นก็ดันอ้าว แล้วไอ้นี่เป็นไร
ดันอยู่กำลังช่วยกันดันอยู่
เว็บ โอ้ทลายทลายทลาย
ลื่นลื่นลื่นไหลไหลไหล
ทลายทีละขั้น
เท่เหลือเกิน <laughs> สไลด์มาเลยนะ พี่ยักษ์มาแล้ว
เติบ
เฮ้ยลงพอดีเลย โอ
เติบ้
อันเนี้ยหมัดเน้นๆ
เว็บ
โอ้ไอเขียวไอเขียวไม่
เอ้ย
ต่ อยสลบก่อน
ว้าวแม่งลงแรง อ้าวเฮ้ย
เอาสไลด์ต่อสไลด์
เดี๋ยวอ้าวพี่เผลอแป๊บเดียวพี่เหลืองเราฆ่าไอ้นี่ไปแล้ว
อ้าว <laughs> พี่เหลืองกูเล่นนี่
โอ้โหเห็นไหมเก๊กเลย
<laughs>
โอเคกำลังเสริม
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เละเละไอเหลืองมีสิทธิ์ตายเยอะ
เหรอ
นั่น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 เอาแล้วเอาแล้วมีสิทธิ์จะล่วงมีสิทธิ์จะล่วง
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยใครจะรอดใครจะรอด
โอ
เอ้ยเหลืองไปแล้วเหลืองไปแล้ว
้ยกแล้วโอ้
กูจะฟื้นเลย อะ เ
เอ้ามันไม่ตาย
ฮ้ย
ไอเหลืองไม่ตายเอาออกลงไปสิ เอาสรุปตายไปเนี่ย
เอ้ยไอ้เขียวมันจะไปด้วยไอ้เขียวมันจะไปด้วยอะ
กูจะตามลงไป อ๋อเลือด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  สั่นแล้ว มันติดอะไรวะ โอ
โอ้
บัก โอเครู้ผลแล้ว
โหระยำระยำระยำ
ใครจะลงก่อนดูใครจะลงก่อน มั่วแล้วกันนี้มั่วเละกันแล้วนี่โอ้ไปแล้วครับไปแล้วม่วงไปแล้วครับม่วงไปแล้ว
โอ้ สีกูต้องอยู่สีกูต้องอยู่ อ้าวหาย เฮ้ย
ไม่ภาพ
เฮ้ย
ไม่ภาพอย่างนี้
เฮ้ย
ไอ้โอเค
โอ้ย
มาดูกันต่อครับใครจะอยู่ใครจะไป
โอ้ยสีแดงมึง
กูโดนย้ำใหญ่
อ้าว
เต้นเอานี่นี่นี่เขียว
โอ้
นี่ก็ดีดดี
นี่
ต่อยเลยปืนนี่นะ
นี่ นี่
ต่อยหมัดเดียว
นี่
มาดูนะครับ เฮ้ย ไปช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว ทำไมมันตายไง
โอเคโอ้โหระยำตีน
เป็นตัวหนักสุดเลยนะ ไม่ เละ
โอ้ยลวกลวกไปเลย
ดูสิใครจะโดนโยนมาก่อน
สัตว์กูไม่ยาว
มันจะออกได้ไหมเนี่ย
เติบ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 โอ้
อันนี้อะไร
โห
อะไรเมื่อกี้
บอมระเบิด
ต้องพีชีพไปสัตว์ รู้สู้ไม่ได้พีชีพ
ไปนู่น
ใครจะไปก่อนร่วมมาแล้วหนึ่ง
กลับมาแล้ว
กลับสู่สภาพโอ้เขียวเขียวเขียว
เดี๋ยว กูไม่ให้มึงหรอกกูให้ยืนรอ
เขียวไปแล้ ว
แม่งดักคอรอเลยตรงเนี้ย
ขวาเตรียมขวา
โอ้โหไอ้เดี๋ยว
ไอ้เหลืองไอ้เหลือง
เฮ้ยคอนเสิร์ตไป
โดนเชิดชูโดนเชิดชู เซิร์ฟเล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟ
นี่ไงคอน่เสิร์ตนะ
นี อ้าวโอ้ยยังได้อยู่ยังได้
ไม่เป็นไรกูสามต่อนี่
หาต่อมีคนช่วยต่อ
โอ้สยอง
ไม่เช่นนั้นลวกไป ไอ้
เนี่ย
ชมพูมาช่วยชมพูมาช่วย
แปม
โอ้
โอ้
ยเหี้ยอะไรวะ
โห ปิว
โดนเล่นซะเองนะ
แม
อ้าว
ว อ้าว
ชมพู
เหลืออยู่กี่คน4 คน ซึ่งคือเราคุมไม่ได้ทั้งนั้นเลย
ไอ้แสบ รวมกลุ่มกันไว้เพื่อนรวมกลุ่มกันไว้ อ้ายเหี้ยผีหลอก น่ากลัวยิ่งไป
เฮ้ย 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 เฮ้ย
พิษมาจากไหนเนี่ย โอ
อ้าว มึง้ทำอะไร
มันพังได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกัน
ทับเลย
ไอ้เหี้ยตายเลย
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
โอ้ กระเด็น
เหมือนเดิมไม่ต้องเหี้ยอะไร
เหมือนเดิมครับมาดูเกมโชว์นี่แบบอ้าว รถเหยียบเละเลย โอ้
ว้าว
โอ้
โอ้
เกาะไว้โอ้มาเร็วมากมาเร็วมาก คันนี้วู้
โอ้โห
ว้า
ไปเลยอะ อะไร
กูเร่งความเร็วได้
ฮะ
เร่งความเร็ว
แล้วเป็นไงอะ
ไอ้สัตว์ โอ้ย สโลว์ได้ด้วย เร็วไป
ไม่ใช่สโลว์มันเร็วเกิน
อันนี้
เฮ้ยรถ ดูรถ
ทำไม ทำไม โอ้
เออลาก่อน
อย่าหยุดเลย
หยุดเลย
อันนี้เร่งความเร็ว
โอ้ยมุกใหม่มุกใหม่
หายกกำลังสาม ปั๊บ
เฮ้ย
นี่แบบมีมาแบบสโลว์
ว้า
ลงช้าๆ
คืออาถรรพ์เป็นงี้นี่เองอาถรรพ์อาถรรพ์
มีกับดักมีกับดักมีกับดัก จะพ้นไหมจะพ้นไหม โอ้ ก็ไม่รอดอยู่ดี โอ้ย มึงแบบเดอะแมจิก ก็ช้ามากอะ โอ้ มีช้าแบบหยุดด้วยนะ
ว้าว
อี
ว้าว
โว้
ถ้าเร็วเกิน
ทำอะไรอ่ะ โอ้เช็ด ลงคนเดียว
เอ้ยตบเลยตบเลยเอออย่างงั้นอย่างงั้น
ให้มันค่อยๆลงมา ลอย มายากลนะมายากล ทำอะไรกันวะเนี่ย ของแม่งบินเลย
โอ้โหที่คันนี้มันจะผ่านยังไงวะเนี่ย
มาดูแบบสโลว์สโลว์ครับ
รถบรรทุกไม่กลัวเว้ย
ลุย
ชนแม่ง
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ
คันนั้น้โดนแล้วคันนั้นโดนยำแล้ว
โอ
โอ้โหแหลกเลยชนเยอะด้วยคันนั้นอ้าวตายหาหมดเลยทีนี้
้
สุดเร็วด้วย ไม่งรัวชิบหาย โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ย
ไปโอ้โหโคตรเท่อะนี่โคตรเท่อะ
ตบเลยตบเลย
โอ้ลอยละลอยละคันนี้ลอยละเอาแล้ว เริ่มลอยละ
โอ้โห้
โอ กูรู้ละข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไป
โอ้โหล้อ ตบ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  โอ้โห
โอ้ ได้ภาพแล้ว
อ่ะ ค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ โอ้
โอ้
เหลือแค่ไอ้
แหลก
มีแค่ไอ้เขียวกับไอ้เหลืองมันยังอยู่คงสภาพเดิม
เนี่ยสมบูรณ์เนี่ยสมบูรณ์เนี่ยล้อรถนี่ลอย
โว้
โอ้
ปึ๊บ
โห
โอ้ย
สีมัน
หนังปัก
แหลกลาน
ตบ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 
หัวไอ้ชมพู
หลุดเลย
เล่นหัวหลุดเลย
โอ้
โอ้โหมันยืดกันใหญ่ยืดกันยาว
โอ้ โอ้
สีสันสวยงาม
ไปเลย
เลยไอ้เหลืองไอ้เหลือง
แวบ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 
แม่งพากันยืดเลยพวกนี้ เป็นอะไรกันครับทุกคน
โอ้ย
ได้เสียงอะไรวะดังปึ๊ก
เมื่อกี้อะไร เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
มันมาเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวมันจะชน
ว่าไงวะ
อ๋อล่วง
โอ้
ไป โอ้ สวยงามสวยงามสวยงาม
เพิ่มคนอีกนิดนึง อีกทีนึง
เจนันบี้ใหญ่เลย ค่อยๆลงมาครับ ค่อยลงกันโอ้ลอยลอย
กูโดนหนีบ กูอยากเห็นตอนมันโดนโป๊ะ
ป๊อกโอ้กวาดเลย อ้าว
อ้าว
เราได้ผู้โชคดีแล้ว
โอ้
เฮ้ยอะไรอะ
นี่
โอ้
นี่
อ้าวจะล่วงแล้ว
นี่
อ้อน็อก โอเค ดังปัก
รู้คำตอบ